วันนี้จะมาทำความรู้จักต้นสารภีป่านะคะ เจอที่ภูหินร่องกล้าค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ ดูดอกเขานะคะ เต็มต้นเลยค่ะ สวยมากๆเลย ต้นนี้อยู่ตรงทางขึ้น ทางไปสุสานนักรบนะคะ ที่ภูหินร่องกล้าค่ะ นี่นะคะ ทางเข้าเลยค่ะ มีต้นเล็กๆอยู่ต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่บานค่ะ หอมนะคะ นี่นะคะ บริเวณโดยรอบของเขา